กราบสวัสดีชาวแก๊งนางหมาทุกคนด้วยนะครับผมเฮ้ยเฮียเว้นแม่งส้นตีนจังวะผมแม่งคือกูทำช่องใหม่ใช่ป่ะล่ะ กูอยากให้ engage มันจะเยอะคนจะได้เห็น engage มันจะเยอะเนี่ย <coughs> ก็คือผมไปสุ่มอีเวนต์ใช่ไหมตามล่าแบบดุเดือดอะไรอย่างเงี้ย มึงดูดิกูไปสุ่มเอาอะไรอะ ฮะกูจะสุ่มเอาอะไร ของแม่งส้นตีนทั้งนั้นเลยอะไอ้เหี้ยเข้โอ้แม่งทำมาฆ่ากูจะชัดไอ้หนังหมาเอ้ากูแม่งท้อว่ะไอ้เหี้ยกูแม่งท้อเกมนี้ว่ะไอ้หนังหมาของมันส้นตีนทั้งนั้นเลยแล้วผมจะไปยังไงครับแต่ถ้าของจะไม่ส้นตีนแนะนำอแมนด้านะครับเข้าไปดู ไอ ดี กันได้นะครับมี ไอ ดี มากมายนะครับให้คุณได้เลือกช็อปกันนะครับเข้าไปดูกันร้านอแมนด้ากันนะครับมีทั้งบริการเอ่อกลาง ไอ ดี ด้วยนะครับผมนะใครจะ turn จะอะไรเนี่ยไปร้านอแมนด้าไปดูครับตอนนี้ร้านอแมนด้าของแม่งอย่างเยอะไอ้หนังหมาแต่อันนี้อะไรเนี่ยอะไรนี้ คือเว้นอะไรนี้กูได้คลิปมาจบเลยนะเนี่ยกูแค่พูดว่าไอ้จี้มันมีความสามารถอะไรก็คือจบคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องทำกันแล้วเจาะอีวงเจาะอีเวนต์อะไรเงี้ยไม่ต้องมีกันแล้วนะครับ เว้นส้นตีนอย่างนี้ไอ้หนังหมาอ่ะมาดูกันหน่อยเข้ามาใหม่สองจี้เป็นปลาหมึกรอบที่แล้วแมงกะพรุนรอบนี้เอาปลาหมึกเข้ามาไอ้สัตว์กูคิดว่าจะเอาแมวดำเข้ามาตอนเขาเกมนี้ชอบเขาชอบเอ่อขย่มดราม่าอยู่แล้วด้วยนะครับมาดูความสามารถกันหน่อยใน turn ของเราเนี่ยนะครับเมื่อตก landmark ของเราเนี่ยมีเหาะนะครับผมก็คือ drop นั่นแหละนะครับคล้ายๆบัตรเชิญ drop drop แบบนั้นนะคล้ายๆกับรองเท้า drop อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ขังฟองเจ็ดสิบห้านะครับ <coughs> ตัดการ์ดแปดสิบ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย โคตรสิ้นเปลืองช่องอะครับผมบอกให้อย่างเหี้ยความสามารถนี่คือเป็นความสามารถที่ส้นตีนมากนะครับแบบเนี้ยมาดูปลาหมึกหน่อย ก็เป็นหมึก drop นะครับแต่ก็คล้ายๆหมึกช็อตแต่อันนี้คือหมึก drop นะครับมี drop เหมือนกับจี้แรกเลยเจ็ดสิบห้าเหมือนกันแต่เป็นเตะนะครับแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ marble นะครับเมื่อตกพื้นที่ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อ เพื่ออะไรความสามารถส้นตีนอย่างนี้เขาไม่นิยมใช้กันแล้วอ่ะมึงทำมาทำไมนี่มันคือของที่แบบโง่เง่าเต่าตุ่นมากนะครับผมนะสำหรับของที่มาในอีเวนต์นี้นะครับก็พูดง่ายๆกันว่าเฮียนั่นแหละนะครับเรามาดูกันอีกอ่ะ นอกจากนี้มีของมาเลหลังให้ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ชูครับของเลหลังก็ยังไม่ชูครับ เพชรสีแดงโล่ซูเปอร์เฮียนะครับอ่ะมีอันนี้น่าสนใจหน่อยนะครับอย่างใครมีอ่าอาจจะมีตัวแชร์มีนอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้น่าสนใจหน่อย <laughs> เฮ้ยเฮียแล้วมึงคิดว่าในเซิร์ฟแม่งมีแชร์มีนกี่คนน่ะไอ้เฮียนับคนได้เลยมั้งไอ้หนังหมา เนี่ยโดนล่อโดนรอพอเบ็ดเสร็จอย่างเงี้ยอย่างเฮียมาปืนหุ่นไล่กาอย่างเงี้ยครับโอ้มีอันนี้น่าสนใจอีกนิดนึงนะครับนิดนึง อ่ะแล้วก็สกูตเตอร์ส้นตีนนะครับโอ้โห ท้อที่เหี้ยเปลืองเปลืองค่าไฟผมมากอะแบบต้องมานั่งอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัสกูก็อุตส่าห์รีบกลับมาทำคลิปให้ได้ดูกันไวๆใช่ไหมโอ้โห พอมามาดูปุ๊บแม่งเหี้ยไม่รู้ที่กูไปข้างนอกมาเนี่ยมึงก็ดูชุดกูไปกูไม่ได้แบบ ผมเพิ่งไปคุยงานมาแล้วผมก็แบบรีบกลับมาเว้ยอ่ะเดี๋ยวรีบทำคลิปเพื่อจะได้ดัน engage ช่องไว้ว่าลงคลิปไวคนได้มาดูไวเว้ย ไอสัตว์มึงดูดิเนี่ยไอเจ็ดแม่อะไรเนี่ยไอหนังหมาพอดีไป แต่งตัวไปไปจะไป feat เพลงนะครับเนี่ย feat พ่อไอสัตว์เอ้ยไปคุยเรื่องธุรกิจร้านนะครับแล้วมึงดูกูแต่งตัวไปดิไอสัตว์อย่างชิลเลยไอหนังหมา แม่งเว้นอะไรก็ไม่รู้ผมรู้สึกแบบกูแค่กูผิดหวังในชีวิตผิดหวังในความรักผิดหวังในเรื่องที่อะไรในชีวิตก็พอแล้วครับก็กะว่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้ผมสมหวังบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกมบ้างนะครับผม ไม่มีครับ ผิดหวังกว่าเดิมครับไอ้หนังหมาแล้ววันนี้เราจะพูดคุยอย่างอีเวนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเท่ไม่มีอะไรให้ผมได้สล่อมหรือว่าทำเลยครับผมผมไม่อยากจะเข้าไปสุ่มมันเลยครับสุ่มเอาอะไรอ่ะ มันแบบคือผมต้องพูดตรงๆนะครับต่อให้คุณเนี่ย ไม่มีของจะเล่นน่ะมึงก็ไม่ควรทำเว้นส้นตีนอย่างเงี้ยจริงๆของไม่มีจะเล่นยังไม่ยังไม่ก็ไม่ควรทำอะครับเว้นส้นตีนอย่างเงี้ยครับผมใช้คำว่าเว้นส้นตีนได้เลยนะครับเว้นหนังหมามากครับผมบอกเลย มันไม่น่าครับเนี่ยโอ้โหต่อให้คุณแบบเออของไม่มีเลยครับพี่ผมต้องเอาอะไรครับไม่ไม่เอาไม่ควรเอาอะครับไอ้ที่มันเหี้ยครับเว้นอย่างเงี้ย เว้นมันส้นตีนไปนะครับโอ้โหดูดิ เอาอะไรมา ได้อะ ใช่ไหม เอามาดูนี่มันให้หาอะไรบ้างเลทก็คงเหมือนเดิมหาก็เหมือนเดิมนะครับมันน่าจะเป็นแบบนี้ยาวๆผมว่า อ่ะนะครับให้หาไอ้เหี้ยนี่หนึ่งอันและไอ้เหี้ยนี่หนึ่งอันนะครับปลาหมึกธรรมชาติธรรมดากับหมึกปลาหมึกนะครับ เป็นหมึกของปลาหมึกเอามาใส่โหลนะครับไอ้เหี้ยนี่เข้าข่ายทรมานสัตว์หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็จะแลกกระป๋องสีอันนึงครับมันคือราเมนเหรอ ราเมงกูรู้จักแต่ราเมงอันนี้ราเมนครับมันเรียกว่าราเมนเหรอว่าจริงๆแล้วอ่ะกูคิดว่าราเมงไอสัตว์ราเมนเหรอราเมนก็เมนครับไอสัตว์เมนรู้เอาไว้เผามึงไปเลยครับเกมหนังหมาเย็ดเข้ ราเมงครับราเมนแล้วก็เก็บไอ้เหี้ยนี่ห้าอันนะครับเพื่อไปแลกเอสนะครับเก็บเอสห้าอันเพื่อไปแลกหมึก อ่าจี้นะครับผมนะพูดง่ายๆว่าเก็บไอ้เหี้ยพวกนี้อย่างละยี่สิบห้าอันนั่นแหละก็สองอันห้าสิบอันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับมีสี่บ้างไหมไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้น่าสนใจก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบอ่านักดาบลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็หมวกแมงกะพรุนนะครับซึ่งก็ต้องเล่นเฉพาะอีกอะนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นกับอะไรก็ได้อะเออ เฮียครับผมบอกเลย มีไม้ขีดมาด้วยเอามาวัดเสาศพมึงพอดีเลยว่าเมื่อกี้มีราเมงพอดีเลยไอ้หนังหมา พอดีเลยนะครับ <laughs> โนร้านค้าลึกลับอ่ะเผื่อใครยังไม่เข้าเกมกำลังระวังหรือหาตังค์อยู่นะครับร้านค้าลึกลับนะครับมีเขาเอาคอร์สพี่แอลมาขายห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมอ่าต้องรีบไปซื้อนะครับนี่ นะครับห้าร้อยสี่สิบเก้าครับถ้าคุณไม่ไปซื้อคุณเข้าเกมแล้วคุณไม่ซื้อภายในหนึ่งชั่วโมงหมดนะครับเขาเขาเอามาแล้วนะครับผมนะเห็นคนไปโวยวายกันนะครับอ่า อ่าแล้วก็ไม่มีไอ้มีอันนี้เดี๋ยวแพงอันนี้ดีอยู่นะแต่แพงอยู่เหมือนกันเนี่ยร้อยสี่เก้ามั้งนะครับเอาไปคูณสี่ห้าครับเพราะว่าอะไรคูณไม่ไม่ค่อยออกสี่สิบสามสามห้าไม่ค่อยออก ต้องไปใช้สี่ห้าแล้วครับเออ แล้วก็มียกเว้นเข้ามาทางห้าห้าอ่ะต่ออันนี้ก็จะเหมาะกับอ่าคลิปที่แล้วผมรีวิวไป ผิวนะครับฮันเตอร์ผิวอ่ะหน้าไปเล่นฮันเตอร์ผิวอยู่นะครับ ยกเว้นแล้วก็ <coughs> มีตัดห้าห้านะครับเป็นตัดแบบส้นตีนนะครับผมก็ไม่ได้ส้นตีนตัดที่ดีแหละแต่ตัดเป็นตัดการ์ดที่ดีที่สุดนะครับเพราะเขาจะตัดอะไรที่ไปอยู่บนเมืองเราอะแล้วใช้การ์ดนางฟ้าโดนหมดนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นแลนด์มาร์คครับเกาะก็โดนตัดครับแต่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นี้ครับกลับมาดูของขายหน่อย กูเศร้าอ่ะเฮีย อันนี้อะไรอ่ะ เพชรหรือจี้เครื่องรางเหรอกูจะรู้ไหมล่ะไอ้เฮียนี่คำถามหรือว่าอะไรเนี่ยไอ้หนังหมา กล่องสุ่มสองชิ้นนำโชคไอ้สัตว์มึงไม่โชคจริงหรอกครับไอ้เฮีย กูหมดโชคเพราะมึงนี่แหละอันนี้ สองพัน เพชรเก้าสิบเก้าอันนี้คุ้มอยู่นะครับได้ อ๋อมันสิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะมันก็เลยทำเข้ามาวันนี้สิบสองแล้วครับมึงมาผิดวันครับไอ้หนังหมา มีตั๋วสุ่มระดับโลกด้วยเหรอ เชด โรคอะไรเนี่ย โรคผิวหนังหรือเปล่า อุปกรณ์ขายปกติมีจี้มาสล่อมหน่อยนะครับผมตระกูลหมัดนะครับ ตระกูลชอปเปอร์ ที่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โน อ่ะ ส้นตีนนะครับเว้นอย่างนี้อ่ะก็ ข้ามได้ข้ามมันไปเนาะนะครับไปหาทุ่งหาทำเลยครับ เก็บเพชรเหมือนเดิมครับแล้วมารอลุ้นวันศุกร์กับการ์ดลอยกระทงนะครับผมอาจจะมีอะไรให้แบบเซอร์ไพรส์เราอยู่นะครับกับการ์ดใหม่ประจำลอยกระทงนะครับอาจจะมาให้เราแบบได้สล่อมกันหน่อยนะครับในการ์ดลอยกระทงที่จะถึงนี้นะครับก็ขอเป็นกิจกรรมลอยกระทงแล้วเป็นการ์ดไทยเข้ามาเถอะนะครับก็ ไปติดตาม spoil อีเวนต์ได้นะครับในห้อง Discord อย่าลืมสมัคร Discord กันนะครับสมัคร support ช่องกันนะครับเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าช่องเก่านะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นราคานะกูบอกไว้ก่อนนะแล้วมันช่องนี้มันดังขึ้นมาเฮ้ยไอ้เหี้ยเท่นั้นฝากกด support ไว้ด้วยนะครับใครไม่กดครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับเผื่อใครเข้ามาแล้วไม่รู้นะครับช่องเก่าบิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาอยู่ช่องนี้กันนะครับใครเพิ่งเข้ามาเว้นนี้เฮียเต็มห้าครับไอสัตว์เก็บไว้ให้พ่อมึงทำเถอะเว้นส้นตีนอย่างนี้เสียเวลาเสียกามกูจริงๆไอ้หนังหมาน้ำลายกูกระเด็นไปนี่ยังมีค่ากว่าอีเวนต์มึงอีกเนี่ยไอสัตว์